ค่ะ ดิฉันยืนเอียงๆแล้วไปใส่รูปกอจิตรงนี้ได้ไหมคะ ได้อยู่ครบคู่กันครบครบ ขอบคุณมากเลยค่ะ นักฉกซีนแห่งปี แค่ชื่อรางวัลก็ว้าวแล้ว แล้วก็การที่ได้ยินชื่อตัวเองกับกอจิเข้าชิงด้วยกันเนี่ยก็ยิ่งว้าวเข้าไปใหญ่ไม่คิดว่าแบบ การแสดงของเราจะเข้าตาคนดู แล้วก็ได้รับความสนใจและที่สำคัญได้รับการยอมรับมากขึ้นขนาดนี้ค่ะ จากเรื่อง 23.5 องศาที่โลกเอียงค่ะ ก็เป็น sapphic เรื่องแรกของ GMMTV แล้วก็เราก็ได้มารับถ่ายทอดบทที่เป็น sapphic transgender ด้วยอย่างนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าจริงๆพลิกบทบาท เรากับก๊อตจิทำงานด้วยกันมาตลอดในเทยเที่ยวไทยใช่ไหมคะก็เห็นว่าเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยแต่เรื่องนี้เราต้องมารับบทที่เป็นแบบเป็นเหมือนคู่รักเป็นเหมือนคู่ที่มีความสัมพันธ์กันค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านกันเยอะแต่ด้วยความที่เราสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ไว้ใจกันแล้วก็ ก๊อตจิเองก็ทุ่มเทกับบทบาทนี้กับการแสดงนี้อย่างเต็มที่มันก็ทำให้ออกมาแบบอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะคะมันก็น่ารักดี แน่นอนแน่นอนจริงๆเสียดายมากวันนี้กอจิมาไม่ได้เพราะติดภารกิจไปก่อนแต่ว่าอยากมามากคุยกันหลังไมค์ตลอด แม่ยังไงกี่โมงหนูอยากไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จริงๆก็ต้องบอกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลทางการแสดงรางวัลแรกของตัวเองเลยนะคะรวมทั้งน่าจะเป็นของก๊อตจิด้วยเหมือนกันก็ทำให้เราอยู่บนเส้นทางพิธีกรมาตลอดแล้วก็มีงานรับงานแสดงบ้างมันก็อาจจะเป็นกำลังใจที่ดีที่จะทำให้เรา อยากสร้างผลงานทางการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าอยากรับบทที่หลากหลายที่แตกต่างออกไปมากขึ้นมากกว่านี้นะคะประมาณนี้ ก็ อุ๊ยเยอะมากเลยค่ะจริงๆจริงๆไม่ปิดรับเลยค่ะได้หมดเลยค่ะติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ยินดีทุกบทเลยค่ะ <chuckles> ปีหน้าเหรอคะจริงๆ line up ของ GMMTV ในปีหน้าก็มีซีรีส์อีกหลายๆเรื่องเยอะเหมือนกันเดี๋ยวคงต้องรอติดตามนะคะรวมทั้ง อาจจะมีรายการด้วยถ้าเป็นรายการก็เดี๋ยวฝากรอติดตามว่าจะมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาให้ได้ดูกันค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ